เหยียบสายไฟไม่ได้เด้อ สายสัญญาณเสียงไม่ได้ขอความกรุณาอย่าเอารถเหยียบเด็ดขาด มิฉะนั้น เครื่องขยายเสียงจะใช้การไม่ได้เนาะ ขอกำลังอสให้เราเข้มแข็งทั้งเรื่องก่อนนะครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีบ่ สบายดี
เทศกาล ประจำปีของชาวศรีรัตนะของเราไม่แห้งแล้งแน่นอนนะคะ
นายสุรพลศรีพนมธนากร นายอำเภอศรีรัตนะ ในนามของส่วนราชการและพี่น้องประชาชนอำเภอศรีรัตนะ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานเทศกาลข้าวโพดหวานและของดีศรีรัตนะประจำปี 2567 ในวันนี้ การผลิตข้าวพืชสวนพืชไร่ โดยเฉพาะข้าวโพดหวาน ซึ่งเป็นพืชที่สำคัญ และคิดเป็นมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรของอำเภอศรีรัตนะโดยประมาณกว่า 60 ล้านบาทปี 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวโพดหวานของดีศรีรัตนะ ประจำปี 2567 ประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง 7. การประกวดแข่งขันส้มตำลีลา การจัดงานครั้งนี้รับความร่วมมือด้วยดี จากส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองแล้ว ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กล่าวเปิดงานเทศกาลข้าวโพดหวานและของดีศรีรัตนะ
กุลนะคะวันนี้ประมูลทุเรียน รางวัลชนะเลิศในงานข้าวโพดหวานของเราไปได้นะคะ
ลำดับถัดไปค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลสะเยาค่ะ โดยท่านนาย
ผู้สนับสนุน นะคะภารกิจภาระงาน
เรียนท่าน นายอำเภอศรีรัตนะ ท่านลลิตาไตรสรณกุลนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขตอำเภอศรีรัตนะ ชื่นชม มาแสดงความยินดีแล้วก็มา ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพวกเรานะครับในงานเทศกาล ข้าวโพดหวานของดี ศรีรัตนะในปีนี้นะครับถึงของดีของบ้านเรา นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับให้บุคคลภายนอกได้มีโอกาสรับรู้ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมมา ซื้อหา นะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีและก็การแต่งกายของพวกเรานะครับก็
หนึ่ง ตุ่มขอเสียงปรบมือค่ะ
นี่คือ เป็นทางการแล้วงามและความอุดมสมบูรณ์ของอำเภอศรีรัตนะค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามนะคะแสดงออก
แต่ละตำบลเพิ่งกระสูงเลย อ้าวท่านโยที่พูดกับคุณ